อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคน สวัสดีวันศุกร์ที่ 29 ธันวาคม 2566 นะครับทุกคน มารับชมบรรยากาศยามเช้ากันครับ ดวงจันทร์ยังขึ้นอยู่เลยนะครับ มีแสงด้วยนะครับ มาดูครับ ว้าว พระจันทร์สวยเลยนะครับ ยามเช้านะครับ พระจันทร์ยังสวยอยู่เลยนะครับ ว้าว บรรยากาศวันนี้ก็สดชื่นนะครับ ยามเช้านะครับ จันทร์สาดแสงอยู่เลยนะครับ นี่ยามเช้านะ นำบรรยากาศยามเช้ามาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็ขอให้มีความสุข อยู่กับปัจจุบันนะครับ มีความสุขกันมากๆนะครับ ขอให้คิดดีทำดีพูดดีนะครับ สิ่งดีๆก็จะกลับมาหาเรานะครับ ทุกคนมาส่งกำลังใจครับ สู้ๆกันต่อไปนะครับ ขอให้สุขสมหวังดังที่ตั้งใจ ใครที่เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ เดินทางปลอดภัยกันทุกๆคนนะครับ มาส่งกำลังใจ ส่งความสุข แด่ทุกๆท่านนะครับ แด่มิตรภาพทุกๆท่านเลยนะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ